สวัสดีค่ะ อีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
บ่าวดำครับ
มาค่ะ เฮ็ดเวียกหัวตะแล้ว ล้างเห็ดล้างหยังเรียบร้อยแล้วเนาะ สาวเฉิ่มสิพาพี่น้องมากินข้าวเด้อมื้อนี้ค่ะ แต่ว่าบ่แม่นข้าวแบบนั้นเด้อค่ะ ขนมจีนน้ำยาเนาะค่ะ เมือดเยอะๆ เมือดเยอะๆ ผักสดๆ นี่ ลวกห่อเดียวบ่เนี่ย
ห่อเดียว
โอ้ ได้หลายแท้ มึงดูพี่น้อง ข้าวปุ้นสาวเฉิ่มค่ะ ห่อเดียวซะเนี่ยพุ้นน่ะ ลวกมาละก็สิได้ประมาณกิโลหนึ่งคือว่าแหละเนาะเธอเนาะ ที่ว่าเขาบอกกับพี่น้องนั่นล่ะเด้ค่ะ โอ้ จานกับขาว ข้าวปุ้นกับขาว เบิ่งเส้นดู ห่อละ 35 บาทพี่น้อง สิซื้อใส่ได้ ผู้ลางคนว่าอันลวกออกมาแล้วโล ตกโลหนึ่ง 35 บาท แม่นแล้ว เจ้าก็คิดใส่ราคาอันข้าวปุ้นสดเนาะ อันนี้เนี่ยมันเก็บได้ปีหนึ่งได้ล่ะ คันข้าวปุ้นสดสิเก็บได้บ่ล่ะปีหนึ่งอะ ต้องคิดจังซั่นเด้อค่ะพี่น้อง คิดบางคนน่ะ ขายตามท้องตลาด เดี๋ยวนี้ตามหมู่บ้านสาวเฉิ่มขายแพงกว่ายี่ห้อนี้อีกเด้อค่ะ
แม่นครับ
ของสาวเฉิ่มยังขาย 35 บาท แต่ว่าในบ้านสาวเฉิ่มขาย 38 37 38 บาทเนาะ บางร้าน บ่แม่นยี่ห้อนี้อีก มา เมือดไปเนี่ยค่ะ พุ้นน่ะ สามหนึ่ง น้ำยาป่าค่ะ บ้านปารัด ร้านข้าวปุ้นฮ้อนเนาะ มื้อนี้ก็เลยบ่ได้เฮ็ด ก็เลยซื้อปารัดเลยค่ะ ไข่ใส่น้ำยาป่า ห่อหนึ่ง ใส่ถุงหนึ่งบ่ หรือว่าใส่สองเลยนะ
ใส่ก่อนถุงหนึ่งก่อน
บ่
มันหลายบ่ เห็นแต่น้ำบ่พอ เดี๋ยวไปซื้อมาเผื่อ
ซื้อโลด ฉันมักน้ำหลายๆ หลายอยู่นี่แหละนะพุทธ โอ้ มึงดูน้ำยาพี่น้อง น้ำยาป่าค่ะ จะแซ่บเนี่ย ยังมีกระยออีกแม่นบ่เธอ กระยอไปข้างหน้าพี่เด้อ ราดน้ำ มาเด้อค่ะ บัดนี้พี่น้องมากินนำกันค่ะ ขนมจีนน้ำยากับนายฮูดำ
ครับ
กระยอค่ะ พันแบบน้ำจิ้มราดไปเลยเด้อเธอ เอาเลย สวยดู เอาเลย เมียดหลายๆ ผักหลายๆ กับนี่เด้อกะปิอยู่พี่ กะปิบ่อยากอันนั้น ก็เลยตักเอา ยำนัว กะปิ ผลของการเก็บเห็ด เห็ดกัด มือสอดเลย ใส่ถุงมือบ่เป็นพี่น้อง เพิ่นคอมเมนต์มาตั้งหลาย หอมต้น
แซ่บเลย
เอามา มีพริกต้มครับ นี่น้ำข้าวปุ้น สูตรของป้ารัฐ เนาะ หัวกระชายแซ่บ มีกะยอ แหนมคุกมีบ่มื้อนี้ ขายดีๆ ร้านแล้วนะค่ะ ในหมู่บ้าน เรายังบีบข้าวปุ้นฮ้อนบ่ซุมื้อนี้
บ่ แล้วมีเครื่องไฟฟ้าแล้ว ทำไมข้าวปุ้นฮ้อน บ่มี มีแต่ตำ
เขาตำข้าวปุ้นละลายแล้วเขาตำ
ของกูเราจะหูกระดาษกันมั้ย
บ่ ตำข้าวปุ้นละลาย ตำข้าวปุ้นฮ้อน
ข้าวปุ้นละลาย แล้วบีบมันเอามาตำ
แล้วขายดีเนาะ เป็นแต่ขายดีอยู่ดอกล่ะ ซื้อร้านหยังก็โซเจ๊ง
โซเจ๊ง
30 บาทสั้น โอ้ เต็มถุง
ว่านี่ขายดีซั่น
ครับ
ลูกค้าหลายๆ หลายๆ อย่างขาย แม่นบ่ได้เมือไวซั่น
เป็นหยัง
ขายผัดหมี่คนซื้อดีๆ
อย่างนี้คืออย่างนึง มื้อหน้ามาซื้อแหนมมาเฮ็ดผัดหมี่กินเหรอ เนาะ
ใช้เลือดนะครับ
เพราะว่าคืออยากเลยไม่ได้กินโดน มื้อหน้าซื้อผัดหมี่มากินกันนะ ซื้อกระดาษทิชชู่มาเนี่ย สลัดกรอบตกโลละ 100 นี่เนาะ ขีดละ 10 บาทแม่นบ่
ใช่แม่น ถ้าซื้อมันจะบาท
สลัดกรอบหรือสลัดห่อเนี่ย
นะ หัวใหญ่เป็นกลมๆ ห่อๆ นะ
เออ
สลัดแก้วว่ะ
อันนี้ก็คล้ายๆ อยู่เนาะ แต่ว่าบ่แม่น เฮ้ย หมากพริกสดมั้ง
เด้อ
เอา
คุณ
พริกสดจ้า
ตามหาหมากพริก
หิน ขนาดพริกต้มตั้งหลายเด้อนะ เอาอันเมียดไว้นะ เบิ่งนึงจะใส่อีก เดี๋ยวเบิ่งนึง
ใส่อย่างเดียว ฝนมาละ ไม่มืดตึ๊บมาอีกแล้ว ฝน
มาทางนั้นแจ้งเนาะ ใส่ผักบุ้งนา ใส่พร้อมค่ะ แซ่บ ซอยเองเนี่ย
ลูกกับหลาน
น้ำยานัวๆ แซ่บ พี่น้องสิว่าจิ้มหยังเนาะ จิ้มกะปิอ่ะ แต่ว่าเพื่อให้กะปิบ่เลอะ เฮาก็ได้ แบ่งมากิน แบ่งกินเอา
ได้ครับ
ผักกันจองปีนี้เฮาคือบ่ได้เก็บผักกันจองเด้อ มันบ่มีบ่
มีน้ำไหม
เนาะ เว้าก็จะคิดถึงผักกันจองบ่ยัง ข้าวปุ้นฮ้อน
ครับ ไม่จะน่าเป็น ขาก็เจ็บ หูก็เจ็บ ศอกก็เจ็บ
มันบ่แปลกดอก อยู่บ้านลาล่าค่อยแปลก อันนี้เนาะ เข้าป่าเข้าดง เชื้อราเชื้อโรค
โอ้ ไฟหมดแล้ว
ตกแต่จะยำบั้งไฟ บุญบั้งไฟเดือน 8 มันเข้าเดือน 9 แล้วเดี๋ยวนี้
เอามาอีหลีอะ มันมาเล่นฝน
แต่ละอย่างก็แซ่บ มีน้ำพันด้วยค่ะ
ผักพัน
ฉันตัดผมมึง
ตัดมันก็สั้นนะ หนีบไว้
ตัดเองเด้อ
นี่ฝนตกละ
ฝนตกเด้อ
เอาแฮงเขาแฮงเขามานี่ แฮงน่ะ
ไม้ไผ่มันหนาเนาะ บ่ถืกเขาเนาะ
บ่ถืก แฮงเต็ม
เวลาฝนฟ้าอากาศอันลง บ่เป็นตาไปหาต้นไม้เสาเด้อพี่น้องเด้อ พี่เหลือ
นี่เริ่มถึงละ เริ่มมีซอสละ โอ้ เสียงแฮงแล้ว จะบ่ซอสเลย
โอ้ย หิวข้าว
เธอหิวอะ กินหยังก็แซ่บ ฝนไหลก่อนครับ
ให้มาข้าวปุ้นอยู่ มาข้าวปุ้นมักมี
แนวมัก
ลองเบิ่งบ่พี่น้อง แกงเส้นนี่สาวเสริมยังบ่ได้อะ แต่ว่าก็บ่แม่นว่าบ่มักเด้ มัก มักกินอยู่แต่ว่าบ่ค่อยกินอะ
หลายนี่
อันนี้หยังก็ล่ะ คันข้าวปุ้นเนี่ยสู้ตาย ไม่ได้จุดๆ เอาจุดหรอครับ
เป็นล่างไปพร้อมกันเลยนี่ มันมาพร้อมกันเลยนี่ มาเซ็นไปซื้อของเนี่ย
เอ้า เพิ่นเล่นบั้งไฟ เพิ่นเล่นไปก่อนจุดบ่
เล่นก่อนจุด
มา หมายถึงว่าเล่นมันโดน
บ่ ล้างแล้วไปรถ
ประมาณแบบว่าขึ้นฐานแล้วค่อยฮ้องแล้วครับอ่ะ
แม่น
คนจะได้เล่นหลายป่ะเนี่ย
หลายแล้วเนาะ
คนจอบหาเล่นอยู่เลยน่ะเตี้ย <laughs> มีแต่ว่าขึ้นหรือกับลง มีเล่น โอ้ เล่นแตกก็แปลว่าลงบ่ คันแตก
แตกลง แซ่บหลาย
ครับน้อง
หลายนี่เนาะ
เอฟซีว่าบ้านดงเนาะ
อิหยัง
ถ้าเริ่มจะกินข้าวปุ้นเจ้าไปกินไปแซ่บเนี่ย เพราะว่าอย่างอื่นเป็นน้องมันก็สิว่ากินบ่ปานใดดอก เพราะว่าบ่ค่อยเห็นกินอีหยังติ <laughs> ยกเว้นข้าวปุ้นกับตำบักหุ่ง
แนวมักเลย โอ้ย เสาอันน่ะ ตอมดีนี่ โอ้ ไถนาหักวางเขา
พอแบบฮะ แซ่บน้ำ บ่เผ็ดจี๊ดจ๊าด เพิ่นเฮ็ดขายส่วนรวมเนาะ
แม่น
น้ำนัวๆ ค่ะ น้ำนัวๆ คือเฮาเฮ็ดน้ำป่นอ่ะนะ
น้ำปลาสิเผ็ดจี๊ดเด้
ปกติแบบจะเผ็ดจี๊ดจ๊าด อันนี้เป็นน้ำนัวๆ เป็นแซ่บดีพอดีค่ะ คันอยากกินเผ็ดก็กัดบักพริกสดคือสาวเฉิ่มเนี่ย แม่นแนวแท้ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ พาพี่น้องมาซ่วยเนาะค่ะ แซ่บๆ นำกันมื้อเนี่ยค่ะ ขนมจีนน้ำยาป่า จั่งใดก็สนใจขนมจีนก็สามารถสั่งซื้อได้คือเก่านั่นแหละเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ